มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร เอาเท่าไหร
3,500ครับ
3,500เอาเลยไหมอ่ะ พร้อมเพย์มีไหม
เอา 3,500 คันนี้เอาเลย
MITSUBISHI MIRAGE คันนี้ค่ะ ปี 2014 มาในราคา 199,000 บาท และยังมีโปรช่วยผ่อนถึง 12 เดือน
เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันค่ะ คันนี้ค่ะเราใส่แม็กมาให้พร้อมแล้วนะคะ และเป็น 5 ประตูด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ คันเล็กๆค่ะ แต่ใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ ด้านเบาะหลังค่ะ ยังเป็นเบาะหนังนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาดค่ะ และด้านหน้าก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน คอนโซลสีดำนะคะ เครื่องเล่นเกียร์วิทยุยังใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยค่ะ สวยๆเลยนะ ราคาน่ารักด้วยค่ะ 3,500 เอง กับโปรช่วยผ่อน 12 เดือน
ติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์ 0810763636 คุณเอ๋ หรือติดต่อช่องทางเพจช่างดำครบุรี add ไลน์ช่างดำครบุรี แล้วอย่าลืมเข้ามาดูรถกันเยอะๆนะคะ
Hey.